สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวฟิวส์ที่สีฟ้าที่ผมรีวิวไปครับผม
ป้ายครับตกลงหน่อยค่ะฝากร้านหน่อยครับว่าร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
นี่ครับ
ค่ะฝากร้านปลายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองโบราณด้วยนะคะหน้าร้านเปิดอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ซอย 2นะคะเปิดทุกวันนะคะ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3เลยค่ะ
ผมจับ ฟิวส์สีฟ้า มาแปลงเป็นไดโอดเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผมยัด ตรงกลางนี่ผมยัดไดโอด
นี่คือทั้งหมดของร้าน
ตัวเล็กๆไว้ข้างในตรงกลางของฟิวส์นะครับ
ปลายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองโบราณก็จะเข้าสู่ทำเนียบร้านอร่อยนะครับ
นี่ครับเหมือนกับตัวนี้เลยครับ
ก็เป็นร้านอาหารระดับปัญญา
อันนี้ไดโอดผมยัดไว้ข้างในครับผม
5 ดาวณบัดนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ
ร้านปลายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองโบราณมอบให้ด้วยครับ
รอสักครู่นะครับ
ร้านปลายข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตองที่มีหน้าให้เลือกถึง 15 หน้า ทานคู่กับข้าวเหนียวที่เลือกได้ถึง 3 แบบ และจากวันนี้ขอเชิญคุณผู้ชมไปชิมข้าวเหนียวไส้หมูเขียวหวานห่อใบตองครั้งแรกของทางร้านที่เปลี่ยนจากข้าวเหนียวหน้าหมูทอดเปลี่ยนเป็นไส้หมูพริกแกงเขียวหวานรสเผ็ดร้อนข้าวเหนียวไส้หมูเขียวหวานห่อใบตอง
แป๊บนะครับ แป๊บนะครับอีกสักครู่
เปิดร้านอร่อยร้านต่อไป ร้านจิงเจ้าโบแก้มบรรทัดทองคาเฟ่สวยสไตล์ฮ่องกงที่เสิร์ฟอาหารคาวของหวานและเครื่องดื่มนานาชนิด
นี่
เป็นเมนูแบบฮ่องกงแท้ๆ
นะครับ
อย่างก๋วยเตี๋ยวหลอดสไตล์ฮ่องกงที่ถึงขั้นยกเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวหลอดมาจากฮ่องกงเลยทีเดียว
นี่ครับ
ร้านจิงเจอโบนะอยู่แถวอะไรนะ
นี่ครับ
บรรทัดทอง
ทุกคนเห็นกันหรือเปล่า
แถวจุฬาใช่ไหมเป็นคาเฟ่สวยเลยนะ
ฮะ
ค่ะ
สไตล์น่ารักคาเฟ่
น่ารักมากครับ
ก็จะเป็นอะไรคาวหวาน
ข้าวหวาน
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มได้หมดได้บรรยากาศวัยรุ่นวัยสไหนก็ได้หมดนะ
ครบเลย ครับผม
อาจจะชวนไปฮ่องกงนะแต่ไม่ต้องบิน
นี่ครับ นี่นะครับนี่ครับ
เดินไปอยู่ฮ่องกงได้เลยนี่
นี่
รัก
ตัวนี้กับตัวนี้นี่ครับตรงกลางนี่คือไดโอดนะครับผม
ที่รักมาเราไป เอง
ไปที่ร้านเขา
ยัดไดโอดไว้ข้างในครับผมนี่ครับ
จะอยู่กับที่
อันนี้ฝาครอบมัน
นะ เป็นสไตล์ฮ่องกงเลยเป็นสไตล์ฮ่องกงแท้ๆเลยเหรอ
ฝาครอบของเขานะครับนี่ครับ
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครที่มากิน
อันนี้สองตัวนี้แปลงเป็นไดโอดแล้วครับผม
ก็ได้บรรยากาศฮ่องกงเมื่อเราบินไปฮ่องกงเลย
กะอันนี้กะว่าจะทำวันอื่นแต่
ใช่
คือเขาบอกว่าเป็นร้านที่ลูกค้าเนี่ยหลงรักมากเพราะว่า
ดูไปดูมาเลย ทำตอนนี้ซะเลยแปลงตอนนี้ซะเลยครับผมนี่ใช่ไหมครับ
ร้านน่ารักสไตล์ฮ่องกง
อันนี้แปลงแล้วส่วนสีฟ้านี่
แล้วลูกค้าคนนั้น
ยังไม่ได้แปลงแต่ตอนนี้แปลง
เป็นชาติไหนรู้ไหม
เป็นชาติไหนครับ
แล้วครับเพิ่งแปลงเมื่อกี้เองครับผม
ฮ่องกง
ฮ่องกง
คนฮ่องกงที่จะมากิน
แต่คลิปไม่ได้ถ่าย
บิน
ร้าน
ครับผม
มาเที่ยวที่ร้านฮ่องกง
เหรอ
เราไม่ถ่ายตอนทำเราจะถ่ายตอนที่ทำเสร็จแล้วครับผมง่ายดีครับ
เห มือนกันเลยเหมือน
โอ้แสดงว่า
ค่ะ
กลับไปอยู่ที่บ้าน
นี่ครับ
ติดใจนะฮะ
นี่ครับไดโอดจะอยู่ตรงกลางครับผมข้างในนะครับผม
ขายดิบขายดีนะกลับมาต่อคิวทานเลยเนาะ
เปิดเมนูร้านจิงเจ้าโบ
นี่นะครับเดี๋ยวปิดฝาแป๊บนะครับ
วันนี้ทางร้านจะนำเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดสไตล์ฮ่องกงซึ่งก๋วยเตี๋ยวหลอดสไตล์ฮ่องกงจะแตกต่างจากที่เราเคยกินยังไงไปชมกันครับ
ทุกอย่างก็เป็นสูตรฮ่องกงแต่ประเด็นคือ คนฮ่องกงก็จะนิยมใช่ไหม
เป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งฮ่องกง
เรื่อง
อ๋อ
ค่ะที่จะ ใช้เครื่องก๋วยเตี๋ยวหลอดในการทำสดใหม่ทุกจาน
อ๋อคือมีเครื่องอยู่ที่ร้านเลย
นี่ครับเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ทำเองสดๆเลย
แล้วครับนี่ครับ
ไปฮ่องกงก็เรา
ใช่ค่ะ
อันนี้ครับสองตัวนี้แปลงไปแล้ว
จะทานเขาก็จะยกมา
ครับ
สองตัวนี้
เราก็ไม่เคยเห็นเขาทำ
ไม่เห็น
ผม
อันนี้
วิธีการ
ทำ
มีเครื
ทำครับ
ไป
่องทำเตี๋ยวหลอดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเครื่อง
โอ้โห
แล้วเราก็ไม่เคยเห็นด้วยนะว่าเขา
นี่
วัน
เป็น
ครับสอง
นี้ท่านผู้ชมจะ
ยังไง
ตัว
ได้เห็นแล้วเออดีเลยนะก็จะทำก๋วยเตี๋ยวหลอดก็ซึ่งจะมีไส้ต่างๆก็ว่าไปใช่ไหมเช่น
ผมทำไป วันเมื่อวันก่อนแล้วครับแต่ไม่รู้วันไหน
ไส้อะไรบ้างฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดก๋วยเตี๋ยวหลอดปาท่องโก๋
จำไม่ได้แล้วครับ ผมทำไปเมื่อตอนที่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
นะครับ อันนี้เพิ่งทำเมื่อกี้เองนะครับผมนี่
งงแล้วงงแล้วเดี๋ยวไป
มาแกงไก่
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวค่อยไปถามต่อเมนูอื่นล่ะเมนูอื่นที่เป็นฮ่องกงแท้ๆอีก
จับแปลงซะเลยครับผมตรงย้ำนะครับว่า ตรงนี่ตรงกลาง
มีซั่วทะเลค่ะ
มีซั่วทะเล
ไดโอดจะอยู่ข้างในนี่เห็นไหมครับ
สไตล์ฮ่องกง ไม่ใช่มีซั่วแบบเรานะ
เห็นส่วนที่โผล่
ใช่
ผัดก็เด่น
ออกมาจากจุดตรงกลางคือ
ค่ะ
ทำเองอีก
ไดโอดครับผม
ทุกอย่างทำเองหมด
ทำเอง
นี่ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่าผมทำให้มันเรียบร้อยหน่อย
แล้วสไตล์ฮ่องกง แท้
แท้ๆครับ
แท้ด้วย
แม่ติดอกติดใจชาว
เออ
นี่ครับ
ฮ่องกงยังบินมากินนะฮะ
แต่ติดไว้นิดนึงติดตรงนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมสะดุดหน่อย
นี่ครับ นี่อันเหลืองๆนี่คือสายไฟที่ต่อเข้ากับไดโอดเข้ากับขั้วฟิวส์นะครับเชื่อมต่อขั้วฟิวส์นะครับผม
ว่าก็มีเมนูที่ไม่ฮ่องกงแท้ เข้ามาแทรกอยู่ในนี้ด้วย
เห็นไหมครับ
อยู่ในร้านด้วย
มันจะเข้ากันไหมนะ
นี่ตรงกลางก็คือไดโอดเหมือนกันครับผม
ไม่รู้แหละเดี๋ยวให้คุณนัทเล่าแล้วกัน
ตรงกลางผมยัดไดโอด
ครับผม
ไว้ตรงกลางของฟิวส์นะครับอันนี้
เรามาดูเรื่องราวของ ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เป็น character ของทางร้านใช่ไหม
คลิปที่แล้วตอนที่ 1 ตอนนี้ตอนที่ 2แล้วครับ
เราสังเกตมาตั้งนานแล้วเนี่ย
นี่ครับ
นี่อะไร
ไอ้เนี่ย
ส่วน
อะไรเนี่ยไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย
นี่อันนี้
เครื่องทำก๋วยเตี๋ยวหลอด
ส่วนอันนี้
อ๋อ
อะแดปเตอร์จานเบรก
อันนี้นะฮะ เครื่องทำก๋วยเตี๋ยวหลอด
กับดิส กับจานเบรกแล้วก็ดิสเบรกตัวนี้นะครับ
อันนี้ ใช้ที่ร้านด้วยหรือเปล่าหรือไม่ใช้
อันนี้ไม่ได้ใช้ที่ร้าน
นี่ครับยังไม่ใส่เลยครับผมเดี๋ยวถ้าใส่เดี๋ยวผมมา
แล้วที่ร้านมันเล็กหรือใหญ่
ที่ร้านจะใหญ่เท่าเครื่องซักผ้าเลย
ถ่ายให้คลิปอีกทีนึงครับ นี่ครับ
โอ้โห ใหญ่เลย
ใหญ่มาก
ใหญ่เลย
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วนี่เป็นอะไรเป็นอะไรถ่านเหรอ
นี่
ใช่ค่ะ
แสดงว่านี่คือระบบไอน้ำใช่ไหมฮะ
กับนี่ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
อ๋อเหมือน
ฟิวส์รถยนต์
นึ่งเหมือนอะไรเงี้ยนะฮะ
กับหลอดไฟแสดงสถานะแปลงเป็น
ลักษณะนึ่ง ให้แป้งสุก
ครับเอาเลยนะโชว์เลยนะเราจะทำเป็นไส้อะไรนะก๋วยเตี๋ยวหลอดทับทิมกุ้ง
ไดโอดครับผม อันนี้แปลงแล้วอันนี้ ผมแปลงแล้วนะครับผม
แบบนี้นะฮะ
ใช่
นี่ครับ
สำเร็จรูปไปแล้ว
ขอพูดถึง2ตัวนี้ก่อนครับ
ทับทิมกุ้ง
อันนี้ผมไปขอจากคุณครู
แค่สีก็ไม่เหมือน
ที่โรงเรียนมาครับผมเพราะว่าผมเรียน
ใช่ฮะแค่สีสวยด้วยแล้วเขามีแต่สีขาวฮ่องกงมีทับทิมด้วยหรือว่าคุณพัฒนา
ช่างยนต์ครับผม เลย แล้วผม
อันนี้เป็น
ก็ได้เรียน
เมนูที่
แล้ววิชาช่างยนต์มี
ถ้าใช้กุ้งทอดทางนั้นเขาจะใช้สีพิเศษ
ระบบไฟ ให้เรียน
ใส่สีลงไป
ของฮ่องกงก็แบบนี้
อะไรอ่ะ ให้เรียน
ใช่
ของฮ่องกงจะมีสีต่างๆที่ก็จะเป็น
ถ้าเป็นกุ้งทอดต้องเป็นสีแดง
เรียนระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์ครับผม
ทับทิม แล้วกุ้งนี้ต้องเป็นกุ้งอะไรครับ
ผมก็เลยก็ขอครู
เป็นกุ้งแชบ๊วยค่ะ
โอ
ที่สอนระบบไฟฟ้ารถยนต์เขามาครับผม
แล้วมาทำ
ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวครับ
เราก็จะมาล้างกับ
อันนี้ซื้อจากร้านขาย
ด้วย
เกลือแป้งมันน้ำแข็งเพื่อให้กุ้งเด้ง
มอเตอร์ไซค์เขาเองครับผม นี่ครับ
ขาว
3ตัวนี้ที่ผมจะไปต่อกับวงจรไฟครับผม
แล้วก็มาปั้นเป็นกุ้งยาว
นี่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะต่อวงจรไหนบ้างครับผมเดี๋ยว
อ๋อเขาจะได้เหยียดตรงแบบนี้เลย
ถ่ายคลิปค่อย เดี๋ยวถ้าตอนต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอธิบายให้อีกทีนึงครับผม
ชุบแป้งทอดกรอบ
แต่ที่พอรู้เลยคือ
ต้องทำก่อน ที่จะลงเตา
อีก2ตัวตัวนี้กับตัวนี้คือ
อ๋อเอาแบบสดๆเลยแบบนี้
ใช่ค่ะเพื่อความกรอบ
หรือตัวนี้แหละ
ค่ะ
ตัวแป้ง
คือ2 ตัวนี้คือ
อันนี้แป้งจะมีส่วนผสม
อาจารย์
แต่ที่แน่ๆคือ
หลักเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะแล้วก็จะมีใส่แป้งมันลงไปเพื่อให้เหนียว
2ตัวนี้ต่อกับหลอดไฟหลังและหลอดไฟหน้าครับผม ส่วนตัวนี้ไม่รู้จะ
ใส่สีมีน้ำมันด้วยค่ะ
ต่อกับ วงจรไหนครับผม
มีน้ำมันด้วย
เป็นทับทิมนะอย่างที่เคยเห็นว่าจะมีสี
เดี๋ยวถ้าผมต่อวงจรไหนหรือใช้ตัวไหนผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงครับผมตอนผม
นะนอกจากสีขาว
ค่ะ
ทำรถเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ใช้เวลาทำหนึ่งวันก่อนค่ะเพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากัน
คุณปู่ของผมนะครับอันนี้เอาไปใส่คุณปู่ของผม
โอ้
ที่รถจักรยานขืองผมที่
อ๋อเหม อนแบบหมัก
เนาะรอแต่มัน
ทำระบบ
แป้งไว้ด้วย
เลย
เดินระบบไฟไว้
หมักแป้งไว้
เข้าเนื้ออย่าง
ครับผม
ใช่
เงี้ยนะฮะ
นี่ตอนที่ 2ชุดสำหรับช่วงนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ
มา ทำแล้วนะนี่ทำแล้วนะ นี่อะไรฮะน้ำมัน
ทาน้ำ